สวัสดีครับวันนี้เรามาขึ้นวัวอ้วนกันนะครับ มากับเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนครับผมนี่โอ้โหดงหญ้าเนเปียเลยพี่น้องเอ้ย เนเปียเยอะจัดครับ วันนี้ใช้บริการรถของ บังซิดท่าอิฐเหมือนเดิมนะครับผม อนุศาสตร์ทับทิม คอกนี้16ตัวครับ ใช้รถ2คัน11ตัว1คันแล้วก็5ตัว1คันครับ วัวขุน7เดือนครับ ดูวัวกันนะครับ ดูครับ2 3 4 5 6 7มี7ตัวแล้วมีทั้งบรามันและชาโลเล่นะครับ ติดไหม พี่สวัสดีครับ เอาดูครับดูครับตื่นเต้นโอ้โหดีใจจะได้ไปเที่ยว นี่ครับบรามันนะครับนี่เป็นบรามัน กี่เดือนพี่7เดือนเขาบอก7เดือนจริงเหรอ ทำไมถึง7เดือนแล้วพี่
ค้างอยู่อ่ะเพราะว่าเขาจะเอาแต่บรามันเดียวไง
อ๋อ
อันนี้เขาก็ช่างสองทีเอาบรามันด้วยเล่ด้วย
อ๋อ ตอนที่ เขาจะเอาแต่บรามัน เขามีแต่เล่เขามีเล่กับมั่นนะครับ นี่เป็นบรามันนะครับ
ไม่ได้แล้วตรงนี้ต้องดามเนี่ยไอ้น้องมามัดดามเนี้ย
ต้องดามตรงนี้ต้องดามตรงนี้
ปีนออกไปนู่นเลยนะ
เลอะเลอะเลอะ ตัวนี้ไว้ล็อกหน้าดิ7ตัว7ตัวไว้ล็อกหน้า ดูนะครับกำลังแต่งตัวครับ กำลังแต่งตัวครับกำลังแต่งตัว
ยกปัดเข้าไปเลยไม่ต้องมัด
วัว7เดือนนะครับ
ไป เอามิด
สวัสดีครับพี่
ไปเอาไม้ตรงนู้นมาไปเอากระเบื้องละ
โอ้โหสวยจริงครับพี่น้อง
อายุออกไปนอกเลย โยนออกไปนอกเลย
เลอะเลอะเลอะ
ไปแล้วบอกมันไปรุ่น ให้มันนี่ นี่พวกนี้อัดหนักนะ
เข้าล็อกหน้าเจ็ดตัว
อ๋อพอดีเลยนะ
ด้านกลาง
เนาะเจ็ดตัวเข้าไหนอ่ะ อย่าจับไปแข่งไว้เลยเด้อออกมาเจ็ดตัว เจ็ด พอไหมเจ็ดตัว เอาพอจะได้อะไรขึ้นมาอีก น้ำใบจะไม่รู้ว่ามันใครตรงไหนตรงไหน
ดูครับ
จำไม่ได้เลยไง
7 เดือนครับ
มันหลายคนเกินอะ
บรามันบวกชาโลเล่นะครับ
โอ้ยเอาไม้แก่เอาไม้อะไรมาแล้ว ไม้แย่นี่ครับ ไม้ไล่วัว
สวยครับสวยครับสวยครับ พี่ข้างหลังระวัง ไปแล้วนำไปแล้ว นำไปแล้ว
ติดขึ้นเลยติดขึ้นเลย พร้อมยัง พร้อมติดขึ้นไปเลย ไปนะพับขึ้นได้เอา
อ๋อปิดประตูเอา
ติดขึ้นไป
มัดก่อนนี่เตรียมความพร้อมดีครับคนนี้เตรียมความพร้อมดีครับ นำไปแล้วนำไปแล้ว ค่อยๆบีบครับ
ไปแล้วไป
ไม่ไปครับกลัว กลัวกลัวกลัว
ลูกบอลล้นอีก
เลื่อนเข้าไปอีกไหมลูกพี่เลื่อนไปอีกไหม
เลื่อนลูกไป
เราต้องบีบอีกมั้ง เอาผู้นำผู้นำผู้นำไปเลยผู้นำไป ไปแล้วไปแล้ว นำไปแล้วครับนำไปแล้วหนึ่ง
ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เปล่านั่น
เอาตามไปด้วยเอาตามไปด้วย
เอาลงไปไม่เห็นกันตังกันแล้ว กงลงไปขึ้นมาเลย ถูด้วยถูด้วยแย่แย่แย่มึงดิ พ่อพ่อแย่มึงดิ แย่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 ข้างกันนะเออแย่ครับ
ขึ้นไป2ครับเหลือข้างล่างอีก5ครับ โอ้โหไม้ผุ <laughs> นำไปลูกนำไปลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆยัดไปค่อยๆยัดไป ค่อยๆไปลูก สวยครับสวยครับไป7ครับ ไป7ครับทีนี้กั้นล็อก กั้นล็อกครับกั้นล็อก
เดี๋ยวขึ้นไทยแห้งนะ ไปละ
เฮ้ยมึงไม่ต้องลง story เดี๋ยวไอ้ยุ่งเห็น
ชุดนี้ชาโรเล่ราคาเดียวกันใช่ไหมเหรอ ราคาเดียวกันใช่ไหม ราคาเท่าไหร่102โอ้โห นี่ชาโรเล่ครับอีก4ครับ
พี่เจ้า เอากันแม่สองฝั่งนู้นน่ะ ไม่ที่แรกจะคัดตัวเล็กขึ้นไปกับ11ตัวแต่ก็ดูไปดูมาก็เท่ากันหมดเลย
มันมีเล็กตรงไหน
ไปดูมาทางผมไป
โอ้สวย ว่า7 เดือนอะ
ไอ้เฮียว เหมือนลูกเหมือนหลานแล้วไงทำไมเลี้ยงนานจัง ฮะ
โอ้
เล่มันมันออกตูดมันออกแดงหลัง
อ๋อเขาจะนั่งที่นี่เลย
ก็เก่าที่มันซื้อจากจีนขายวิดีโอไปประตูไม่มีตูดไม่มีออกหน้าเบลอเลย
นี่ครับเชอเล่ไม่มีตูดครับ ไป โอ้โห7 เดือนนะครับ เดี๋ยวแค่นี้แหละเดี๋ยวเอา6 ล้อเติม
ได้ล็อกยังไง
ล็อก ถักตะข่ายเลยเอา6 ล้อเติม
ไปเร็วเร็วเร็วไปไป ไป ไปไปพร้อมกัน ไปเลยไป
นี่ครับ11 ตัวขึ้นเรียบร้อยครับ11 ตัว
ห้ามไว้ ห้ามไม่ได้แล้วมันไม่แขวน
เดี๋ยวเรามาขึ้นอีก5นะครับ
เราต้องห้ามไว้ ถ้าห้ามไว้มันต้องแซง ได้ครับตีนก่อน ลงไหวแล้วเกียร์ตั้งตีน แดงกัด แดงกัดใช่เขา
โอเคนะครับเดี๋ยวมาขึ้นอีก5 ตัวครับ เดี๋ยวไล่5 ตัวมา
เข้าไปได้เลยมุมไปได้เลย ขนาดตัวแห้งยังมุมไม่ได้นะ ขนาดตัวแห้งยังมุมไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปรวมนะครับเราช่างทำน้ำหนักรวมนะครับ เดี๋ยวแยกให้แล้วก็จะรวมกัน5ตัวกับ11ตัวครับทำรวมเป็น16ตัวครับดูเฉลี่ยจะเท่าไหร่นะครับ เปิดประตูแล้วครับเดี๋ยวจะไล่มาให้ชมนะครับ โอ้ อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอ6ล้อมาก่อน <laughs> เรียบร้อยครับผม6ล้อเทียบท่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไล่ยาวๆเลยครับชุดนี้ดูความสวยนะครับ มาแล้วครับชาโลเล่ล้วนๆครับข้อนี้5ตัวโอ้โหสวยจัดเลยพี่น้อง สวยจัดเลยพี่น้องเอ๋ย เล่นเล่นเล่น โอ้โหสวย5ตัวครับง่ายๆง่ายๆค่อยๆไป แต่อย่าประมาทง่ายๆแต่อย่าประมาท โอ้โหเปรียวขึ้น ไปทีละตัวลูกไปทีละตัว อย่าให้มันเลี้ยวนะ นี่ดื้อ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไป เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิโลนะครับ มาถึงกิโลแล้วนะครับ10 ล้อขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเขาต้องคัดไปมั้งครับนี่เอาไว้หลังพุทธมั้งไหนเนาะ
ไว้หลังเติมหลัง
โอ้น่ากลัว โอ้ไทยโทรมาแล้วเนี่ย ผมขอมาครับมา
<laughs> นานเดือนครับ7 เดือนครับ
ลองไปซื้อมอไซค์ด้วยกัน ไม่
เรามานานแล้ว
แต่ว่า ไม่แต่ว่าแต่นึกว่าเราว่า ราคาถูก หรือว่ามันเลี้ยงนานมาโต โตเยอะ นี่เราพวกการโกไทยนี่เนี่ยพาไปซื้อโดยไม่เอาอะไรสักบาทเลย นู่นเราไปซื้อไอ้แถวบนโกน
เดี๋ยวที่เราเอามามันมีแต่เลขอะไร
นะก็พูดประมาณนู้นเอาตัวไทย
เหลือ
ก็พูดมาเอาตัวไทย
6 ล้อครับ
อีกสอบไม่
ไปเลย
ใส่เลย
ใส่นี่ไอ้นี่ใส่นั่น
ช่างรถหนักทั้งคู่แล้วครับรอบินครับ
ใส่เลย แล้วใส่ให้กันที่แรกไปไหนเล่า
จะโดนตี
อะไร
305 โล
600อะไร เดี๋ยวอะไรนะเดียว
7,305 โล
11 ตัว ก็ได้ ไม่ให้65,000 2 รอบก็ดี
664
เอา65,000ที่ฉันที่ทำ
ไม่เอาว่าสองเที่ย
ไอ้เหี้ยว
มาเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยว เอาแบบนั้นไม่ได้หรอ เอาแบบนั้นเลยไม่ได้หรอ
11 ตัวนะครับ7 ตัน 305 โลครับ11 ตัวครับผม
350
เท่าไหร่
3,350
เท่าไหร่เฉลี่ย
5 ตัว
5 ตัว670
3,350 ครับเอาบวกกันหน่อยได้หน่อย
บวกเลยนะพี่
บวกเลยครับ เอาดู11 ตัวครับ11 ตัว
ไม่ถึง600
อันเช็ดลมนี่มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย
7305
ป้ามีปากกาป่ะครับ
รวม
10,655
5 กิโลครับอ๋อหาร16
ฮะ
16วะ
16ครับ665
เฉลี่ย665 กิโลกรัมนะครับ
ไม่ได้แค่ไอ้5ตัวมันต้องน่าจะ700หรอก
เขาไม่ถือไอ้ทองตัวที่ว่าหักได้จบมันน้อง
665 กิโลกรัมนะครับ5 ตัว
ไม่แสดงว่ามันหนักชิบหายเลยเนาะ
นั่น
<laughs> สรุป
สองเฉลี่ย665ทั้งหมดนะ
ทั้งหมด11ตัวครับ665กิโลกรัม16ตัว665นะครับ16ตัว665กิโลกรัมครับผมฝากติดตามมาด้วยครับ ถ้า Facebook นะครับเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนของในต๋องนะครับ รู้รอบตอบโจทย์วัวขุนนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นวัวที่ไหนเราจะไปถ่ายให้ท่านดูอีกนะครับผมชุดนี้ไปประเทศเวียดนามครับ665กิโลกรัม102 บาทครับผม พบกันพรุ่งนี้ข้ามแน่นอน โอ้โหแน่นเปี้ย